Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์กันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะครับผมแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์ครับผมเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับผมมีรถให้เลือกกันมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอนครับผมมีรถทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับพี่ๆท่านใดกำลังหารถสวยรถเกรดเอนะครับน้องแนะนำที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับผม วันนี้น้องจะพาพี่ๆมาดูเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทครับเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับกับเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผม เรามาเริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม โคมไฟสวยๆเลยนะครับผมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับผมติดตั้งมาพร้อมกับไฟหรี่สีขาวนะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะครับผม กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาๆนะผมเป็นลายรังผึ้งนะครับกับทะเบียน เจ็ดสี่ห้าหกนะครับ โตโยต้าสวยๆเลยนะครับผม จะเป็นสีขาวตัดสีดำนะครับ ออกแบบดีไซน์มาได้ลงตัวเลยครับผม ตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับ กระจกข้างจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กระจกข้างจะเป็นสีดำนะผมตัดกับสีขาวนะครับ จะได้ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับผมเป็นสีทูโทนจากโรงงานนะครับ รถคันนี้จะได้เป็น ดิสเบรกหน้านะครับผม ได้เป็นยางหนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับหกสิบนะครับผมขอบสิบห้า ใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับผม ตัวรถสวยๆเลยนะครับผมเป็นสีขาวมุกนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับพี่ๆ ตัวเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเดินไส้เดินได้สีน้ำเงินนะครับ จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับผม เจ็ดนิ้วเลยนะครับ ด้านบนจะได้เป็นคอนโซลสีดำเงาๆเลยนะครับผมไม่มีรอยเลยนะครับ มีช่องแอร์มาให้แล้วนะครับผม ช่องเก็บสัมภาระเก็บเอกสารนะครับ หัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผม มีรับประกันนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับหากพี่ๆซื้อไปตรวจเจอนะครับผมเอารถมาคืนได้ที่บริษัทเลยนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม แผงประตูข้างสวยๆเลยนะครับสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังจะได้เป็นเบาะผ้าเบาะหนังนะครับผมเดินได้สีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมได้หัวหมอนทั้งหมดสามใบนะครับ เดินได้ตัดมาสวยงามเลยครับผม ข้างหลังกว้างขวางมากครับน้องสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่งสบายเลยนะครับผม คอนโซลประตูนะครับ ดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับเป็น ได้ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางให้นะครับ ด้านหลังจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม รถห้าประตูสวยๆเลยครับผม โลโก้โตโยต้านะครับผมกับทะเบียนเจ็ดสี่ ห้าหกนะครับ กระจกแท้จากโรงงานแน่นอนครับผม ยี่ห้อโตโยต้าติดอยู่แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับ อ่าน้องคัน อันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากครับ สายแคมปิ้งต้องชอบแน่นอนครับผม มีม่านบังสายตามาให้นะครับ แผงประตู สวยๆเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับ เป็นอาร์คอยู่ครบนะครับผม ทางซ้ายทางขวานะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ พี่ท่านใดกำลังหารถห้าประตูใช้นะผมน้องแนะนำเป็นคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทครับผมตกผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ รางน้ำนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะครับผม ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆครับจะเป็นน้ำยากับเป็นเครื่องปั๊มลมมาให้นะครับผมจะไม่มีล้อมาให้แล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นน้ำยานะครับอันนี้จะเป็นเครื่องปั๊มลมนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจครับน้องเดี๋ยวน้องแถม ถาดรองให้ครับผม ด้านหลังจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ จะได้ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับผม ตัวเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางมากครับผม นั่งกันแบบสบายๆเลยครับ สามารถพับเบาะลงมาได้นะครับผมได้หัวหมอนทั้งหมดสามใบนะครับ เป็นเบาะหนังนะผมเดินด้ายสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ แผงประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยครับผม ไม่มีเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ ได้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะผมตัดสีดำนะครับ รถคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม หน้าจอเป็นอนาล็อกนะครับ เดี๋ยวน้องสตาร์ทให้ฟังครับผม หน้าจอออกแบบ สีสันสวยงามครับผม จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับผมเป็นแกแอร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม แอร์คันนี้แบบเย็นๆเลยนะครับ จะได้เป็นเบรกมือนะครับผม เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับสีดำนะครับผม แผงประตูสีดำเงาๆเลยนะครับคอนโซลหน้านะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยครับ กับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทครับผม มีที่ กันแดดมาให้มีกระจกมาให้นะครับผม ไฟสองแผ่นที่ซ้ายขวา กระจก สองข้างเลยนะครับ คอนโซลบนนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยยันแน่นอนครับพี่ๆ เบาะนั่งสบายมากครับกับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทครับผม ไมล์เก้าหมื่นนะครับผมกับรถปียี่สิบเอ็ดนะครับ พี่ท่านใดกำลังหารถอยู่นะครับน้องแนะนำเป็นคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ กระจกข้างจะเป็นแบบไฟฟ้านะผมมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ครับผมเป็นสีดำนะครับตัดกับสีขาวนะครับ จะได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับผมเป็นยาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับหกสิบ นะครับผม แล้วคันนี้ได้เป็น อ่าดิสเบรกหน้านะครับ ไฟจะเป็น แอล อี ดี นะครับผม อ่าข้างล่างจะเป็น ไฟหรี่นะครับผมไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำลายรังผึ้งนะครับผม โลโก้โตโยต้านะครับผมจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับผม เริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนทั้งซ้ายทั้งขวานะผมรูกลมๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์อยู่กันครบๆนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังแปะอยู่นะครับผม รูกลมๆทุกจุดนะครับพี่ๆ แผ่นกันความร้อนยังอยู่สวยๆเลยนะครับผม ยี่ห้อโตโยต้า ติดอยู่แบบนี้เลยนะครับผม ข้างล่างนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผม หนึ่ง อาร์ นะครับผม เม็ด อาร์ ที่อยู่กันครบๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวเครื่องเงียบๆเลยนะครับผมไม่มีน้ำมันเยิ้มแน่นอนครับพี่ๆรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับหากพี่ๆซื้อไปแล้วไปตรวจพบนะครับผมเอารถกลับมาคืนที่บริษัทได้ครับผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ มีรับประกันแบตให้ถึงสิบปีนะครับผม สีจากโรงงานยังแต้มอยู่เลยนะครับ คานหน้านะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนครับ โคมไฟนะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผม ได้เป็นไฟหรี่แบบฝาแบบนี้เลยนะครับ พี่พี่ท่านใดกำลังหารถสวยๆอยู่นะผมน้องแนะนำที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอนครับมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับ